ค่ะ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปาย FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้สุก็ได้เดินทางมาอยู่วัดปู่ดำเนาะค่ะเนาะ มาตามต่อเนาะค่ะ หลังจากที่เลขปู่เข้า 92 ตรงๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะค่ะ แอดก็บ่พลาดที่สิมาตามต่อให้พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้ว แอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะ ค่ะ บัดนี้แอดก็สิพาเข้าไปกราบปู่พร้อมๆ กันเลยค่ะ
ทำบุญเทื่อละ 100 200 หยังก็แล้วแต่เฮาทำไว้เถอะ
ค่ะ
เฮาบ่ได้ขาดทุนหยัง
ค่ะปู่
ทำบุญสร้างวัดกับปู่ดำ ปู่ดำนี่จะอยู่นี่ 400,000 กว่าเด้อ เจ้ากระเป๋านี่
ค่ะ
หาเงินหา เกือบถึง 5 ล้านเลย
ค่ะ
เอาเขียนคนน้อย เอานี่เขียน
เขียนเลขบัญชีปู่
เขียนนี่ หมายเลขบัญชี พระวันละไหมกลาง นี่ระบบสอแดง
นี่แหละค่ะปู่
เออ เนี่ย อันนี้เด้อ เด้อ นี่ อันนี้
ค่ะ
เออ นี่แหละ อันนี้เบอร์โทรไอ้นัดเด้อนี่ โอ้ แม่นัด แม่นัด บ่แม่น แม่นัดวันนี้ยัง เออ เอาหมายเลขบัญชี ธ.ก.ส. เออ เอาเขียน เออ เขียนไว้
012
ที่เขียนติดกันนี่ ธ.ก.ส.
ธ.ก.ส.
สหกรณ์
ชื่อ
สหกรณ์ ธ.ก.ส.
ชื่อปู่ไหมคะ
ชื่อพระวันละไมกลาง
พระวัน
บ่ได้เป็นพระครู
วันไม้หันอากาศนอนหนูนี่
เออ พระวันละไมกลาง
ละไมกลาง
เออ ในใบ ในบัญชี ธ.ก.ส. นั่นแหละ
ค่ะ
พระวันละไมกลาง
ค่ะ
อันนี้หนึ่ง ธ.ก.ส.
ค่ะ ได้แล้วค่ะปู่
เฮาหมายเลขที่ก็รู้จักกันเนาะ
รู้ค่ะ
เฮาถือเพิ่มกับพระวันละไมกลาง อยู่ในบัญชีพระวันละไมกลาง
จ้ะ
ผู้เป็นคนโคราชกันเอง ไม่เกรงใจกัน แล้วมาด้วยกัน เจ้าเมียนรถก็ต้องออกน้ำมัน เติมรถช่วยกันแล้ว เออ เอา ใส่เลย ใส่เลย
ค่ะ ลูกหลาน บัดนี้สิเข้าเป็นทางการแล้วเด้อบาดนี้ค่ะ ปู่นมัสการนะคะเด้อค่ะ
เออ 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 ว่าเป็นหยัง
ค่ะ
เดี๋ยวสิมีนั่นอีก ไอแอดมันมาเอาแต่ 3-4 มื้อไปเลย
ค่ะ
ขึ้นหลัง เอา 90487454
48 74
7454 อันนี้คิดแล้ว มันจะนั้นปึ๊บเนี่ย ปู่ก็คิดว่าสิเป็น 54
ตัวมักมันบ่ปู่
หรือมันสิลดลง 53 บ่อยากออกหลายตัว มันสี่คู่แล้ว คันหลายตัวหลายเขาก็สิว่า ตั้งแต่ว่ามัก 53
มัก 53
เอาละ ลอง
เฮาก็ เฮาวงว่า
ลงต่างหาก
ต่างหาก
ไปลงใส่น้ำหมู่ก็จะว่าหลาย
เออ มัก
เออ มา 53
มัก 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 ตัวนี้ปู่มักพิเศษ
เออ ก็จังซี่แหละ คิดแล้วก็ แล้วแต่สิไปออกรายการ
ค่ะ
อันนี้ออกหนึ่ง
ค่ะ
เลขบัญชีคิดใหญ่เอาออกใช้ยูทูบอยู่เด้ เลขบัญชี ธ.ก.ส.
โอ้
ของปู่
ค่ะ ถ้าช่องใหญ่ออกได้ แต่ถ้าช่องน้อยๆออกบ่ได้ เขาสิปิดช่องปู่ แต่ว่าเบอร์โทรน่ะได้ เบอร์โทรอะ เบอร์โทรลง เบอร์โทรปู่
สมมุติว่าหนึ่ง
เบอร์โทร
คือหนึ่ง ปู่อะ เบอร์โทรให้เขา ถ้าไม่รู้จักไอ้เบอร์โทรมาถาม
ใช่ ได้ค่ะ ปู่ได้
พนักงานยูทูบ
พนักงานยูทูบ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ เบอร์โทรปู่อันไหนคะนี่สิได้
เออ
เบอร์โทรปู่หยังคะ
เอาก็แค่นี้แหละ ก็ออกไปแต่ตัวที่ออกแบบไหน
มีเบอร์โทร เบอร์โทรปู่มีบ่
เบอร์โทร เบอร์โทรปู่
เบอร์โทร
จ้ะ
โทรศัพท์ปู่
เดี๋ยวเบอร์โทร เดี๋ยวเอานามบัตรให้เลยดีบ่
ก็ดีคือกัน
เอาให้ลูกหลอด
จ้ะ
ค่ะ
แต่ว่าอย่าไปคิดว่าเว้าสู่แฟนฟังเด้อ
<laughs>
อันนี้มันพระวัดไสมาลักมักเมียกูสิว่าเว้าสู่ ผู้ย้านขนาดนี้
เออ โอ้ บ่มี บ่มีปู่
เดี๋ยวไปเอานามบัตรให้
จ้ะ
เดี๋ยวอันปู่ เดี๋ยวค่อยเอาก็ได้ อัน
ฮะ
นิมิตบ่ค่ะปู่ นิมิตดีบ่ ฝันดีบ่
ก็คิดแล้วนี่ เที่ยงนั้นเนาะ คิดว่า เอ๊ะ เลขนี่ก็คิดว่าสิเข้าแหละ
ค่ะ
แต่ว่ามันคะนิ่งนำ 53
โอ้ คะนิ่งนำ 53 เนาะค่ะเนาะ
คะนิ่งนำ 53 เออ
ค่ะ
อันนี้
เน้น 53
นี่แหละของปู่ค่ะ
อันนี้ยินว่า
ครับ
เลขมันจะมีสี่คู่นี่
ค่ะ
เนี่ย
นี่บ่โอ้
ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายรูปไว้กันนะปู่
เออ จด จดเอา จดเอา
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปเอานามบัตรให้
อันนิมิตว่าจังไดปู่ เว้าสู่ฟังแหน่
เออ คือหนึ่ง การ
ปู่ดำเนาะ
นั่นเนาะ คือหนึ่ง 90 นี่มีคนมาฮ้องใส่หู คืองวดก่อนนั่นแหละ งวด 92 นั่นแหละ
โอ้ มาฮ้องใส่หู
เออ เนาะ 92 คนมันก็ เฮามันเลขมันดังทั่วประเทศ
ค่ะ
ผู้ก็รู้จักอยู่ว่าพวกหมู่เจ้าก็เลขไปก็ เขาก็บ่ได้ซื้อ
ค่ะ
ซื้อแน่ คนหลอยซื้อได้ก็ซื้อได้ ผู้ก็ไปได้อัน มันแบบเดียวกัน มาฮ้องใส่หูเด้
ค่ะ
เออ 90 นั่นล่ะ ฮ้อง แต่อันมื้อนี้นั้นหมายความว่าเป็นที่ว่าผู้เสี่ยงเบิ่งคันยิง
โอ้
90 นี่หมายความว่ามาแฮง
มาแฮง
มาแฮง
เออ คือยัง 92 นี่
ค่ะ โอ้
มันคล้ายคลึงกัน
คล้ายคลึงกัน
มาฮ้องใส่หูก่อนเด้
ค่ะ
เออ 90 แล้วก็ 48
ค่ะ
ดังๆ เด้
ค่ะ
นอกนั้นก็เป็นฟังๆ
ค่ะ
นั่นแหละ ก็คือยังว่าติผ่าน ผู้ก็ไปลอยซื้อ
ค่ะ
ไปลอยซื้อหางลอตเตอรี่ได้ 10 หาง
ค่ะ
92
ค่ะ
ก็ได้ทุนคืนแน่ เกือบบ่ได้ทุน
ค่ะ
นั่นแหละ เออ นั่นแหละ
แต่ว่า 90 นี่ มีคนมาซิมใส่หู ฮ้องใส่หูนี่คือ 92 เลยเนาะ
เออ เออ คือคล้ายๆ กับ 92
ค่ะ
มีมาฮ้องใส่หูนั่นแหละ
ค่ะ
90 90 48 ว่าซั่น อันนี้เป็นลางๆ ไป
โอ้
นั่นแหละ ค่ะ นั่นแหละ
48 นี่เป็นลางๆ เนาะ
อันนี้ก็หมวดพนักงานยูทูบก็ไปเสี่ยงอีกเทื่อนึง
ค่ะ
ถ้ามักตัวใด อันนี้พูด นอนฝันเมื่อคืนนี่ ฝันว่าเขาโดดร่มลงมา โตได้ไปกู้ร่มให้นักบินสามคนน่ะนะ
โอ้
นั่นแหละ ก็ถือว่ามันสิไปกู้ร่มให้เขาเด้ ร่มบิน แต่สมัยก่อนปู่ก็เคยทำงานอเมริกาเนาะ เคยได้ นั่นได้ไปอยู่เฮลิคอปเตอร์
ค่ะ
นั่นแหละ ก็นั้นไปกู้ร่มให้เจ้าพวก มันนั่นปึ๊บมันปะเป่าบ่คัก มันนั่นปึ๊บมันพลิกหน้าพลิกหลังก็ได้ไปจับงัดออก
ค่ะ
มันใจสิขาด
ค่ะ
เป็นพนักงานอยู่รันเวย์จอดเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์
โอ้ ค่ะ ปู่ค่ะ
5 ปีไปได้ ทำงานในอเมริกา สมัยแอร์กาแอร์ฟอร์สนั่นแหละ
ค่ะ
อันนี้ก็มันสิเป็นดังแต่ละจดเอาเด้อ
ค่ะ เพิ่นถ่ายรูปเอาแล้วปู่
อย่าไปเล่นหลายๆ
ค่ะ
เล่นพอได้ฟัง
บ่เล่นหลายมันสิแล้วบ่ เฮ็ดกำลังเฮ็ดเยียดอยู่ บ่เล่นหลายมันสิได้บ่
สั่ง 90 นี่
ค่ะ
390 นี่ ห้าใบ แล้วก็ 348 นี่ห้าใบ
โอ้
เขาจะมาส่งมื้อนี้แหละ
เลขสามตัวนี่ 348 เนาะ
ฮะ
เลขสามตัวนี่
390 ก็ 348
390
เออ ค่ะ
ผู้สั่งก็ดี
ค่ะ ค่ะ สั่งลอตเตอรี่ไว้เนาะ
เออ
ค่ะ
390 348
ค่ะ เมื่อคืนนี้มาย้ำฝันว่า นักโดดร่มมันตกลงมาสามคนบ่
เออ สามคนได้ไปกู้ฮ่มให้เขา มันพัน
โอ้
มันพัน พันใจขาดนี่ จำบอก
ค่ะ นี่ โอ้
มันก็สิวินเวียนอีหยังสิมันลงมาน่ะ
ค่ะ
ชักลมชักหยัง ชักลงบ่ถึงจุด
ค่ะ
ตกอยู่รันเวย์ มาตกรันเวย์ก็ซอยกู้ฮ่มให้ทั้งสามคน
ค่ะ
นั่นแหละ โดดฮ่มเนาะ ฮ่มก็เป็นห้า
ค่ะ
สามก็เป็นสาม สิว่าจะตีง่ายๆ เด้
ก็เลยมัก 53 เนาะ
ค่ะ
ลูกหลอดคือตาโตดีแท้ ได้ลูกผู้หนึ่ง 3 ปี แม่ยายเด้ แม่ย่า แม่ย่า ลูกหลอด
โอ้ ก็เลยเป็นที่มา
เออ ก็จั่งซั่นล่ะ ก็หนึ่ง
ก็เลยมัก
53
53 เนาะ
ฮะ
มัก 53 เป็นพิเศษ เพราะว่าฝันเมื่อคืนนี่ใหม่ๆ หมาดๆ เนาะ
ฝันเมื่อคืนใหม่ๆ ใหม่ๆ
ค่ะ
ฝันว่าได้กู้ฮ่มช่วยนักโดดร่ม เฮาก็ตีเฮาเป็นน้ำห้า โดดร่มก็ห้า สามก็สามอยู่แหละ สามคนเนาะ
โอ้ ค่ะ
มาปุ๊บมัน นั่นมาเกี่ยวกันปุ๊บมันสิบ่ลงรันเวย์ตัวเขา อันหมายช็อตไว้มันบ่ มันมานำกัน
โอ้
มันล้ม ค่ะ มาพันกัน มาปุ๊บก็ได้กู้ฮ่มแม่ปู่ก็กู้เป็นเด้ เพราะว่า ค่ะ ปู่ก็ฝึกคือกัน
ค่ะ
ฝึกอยู่รันเวย์
ว่านักบินเก่าตัวนี้ปู่
บ่ได้โดดบินเขา
บ่
เออ บ่ได้เป็นนั่น คือเป็นเลเบอร์
โอ้
เป็นคนงาน เป็นผู้รันอยู่รันเวย์จอดรถเฮลิคอปเตอร์
ค่ะ
เออ บ่ได้เป็นหยังดอก
ค่ะ
นั่นแหละ เงินเดือนบัญชี อันได้เท่าใด 400 บาท
สมัยก่อนมันหลายเด้ล่ะปู่
400 บาท เท่ากับกู้คันทหารตำรวจ
แม่นอยู่
บรรจุใหม่
ได้ซ้ำนั้น
ค่ะ สมัยก่อนนี่ถือว่าหลายคักแล้ว
เออ ว่าดี
ใช่ไหม
ก็ออกจากคัน
เอามาใหม่
เออ มันเดี๋ยวนี้เปิดบาตรที่เอาขนมจะกิน ลูกหลอด
ค่ะ
กินบ่ขนม
ค่ะ
ใส่บาตรจะถามโยม
ว่ามัน เอาปู่ บัดนี้ ปู่น้ำห้าบ่ตีแปดวะพระน่ะ
ฮะ
ว่าดอก ปู่น่ะ
พระท่านน้ำพระแท้กะเจ็ดนั่นแหละ สอง
โอ้
227
ค่ะ โอ้
น้ำเจ็ด
ค่ะ น้ำเจ็ด
อันนี้แล้วแต่สิตี
โอ้ ปู่
ปู่ก็ฝันว่าปู่เป็นโยมเนาะ บ่เป็นพระ
โอ้ บ่ได้เป็นพระตอนนั้น
ได้ไปทำงานอยู่อเมริกาพุ้นน่ะ
โอ้
แต่สมัยพุ้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเปิดบาตรกันสิเอาขนมให้กิน
ค่ะ ปู่
อันนี้ก็หนึ่ง ข้าพเจ้าปู่ดำ พระครูวันทุโน พนักงานยูทูบได้มาหาข้าพเจ้า กับเพจเลขไปสี่คู่นั่นแหละ เราชอบมักคู่ไหนก็ทำเอาซื้อเอา ถูกหรือไม่ถูก ไม่ถูกเราก็ทำบุญใหม่ผสมบุญเก่ารักษาคนมนุษย์ไว้ แล้วถ้าเราไม่ทำบุญทำทานก็ขาดทุน แล้วทำบุญใหม่ผสมบุญเก่าไว้ในยูทูบก็ทำบุญแล้วนี่ มาแล้วนี่ 100 บาท เท่าไหร่ก็ดีหมด เอาละ อันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำพระครูวันทุโน ขอพรจากสังพระบาทพระเจ้าอยู่หัวสวรรคตแล้ว พร้อมสมเด็จย่า ให้ที่ดินราษฎรประชากรอาศัยอยู่นี้ลงมาเป็นตบะเดชะ อันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำพระครูวันทุโน ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลในโลกที่คุ้มครองราษฎรประชากร ให้อยู่เย็นเป็นสุขนี้ลงมาเป็นตบะเดชะ อันนี้ข้าพเจ้าปู่ดำและพระครูวันทุโน ขอพรจากคุณพระพุทธที่สูงล้ำ คุณพระธรรมที่สูงส่ง คุณพระสงฆ์ที่ว่างโล่งโปร่งเย็นมาเป็นตบะเดชะ ไล่โรค ไล่โศก ไล่โรค ไล่ภัย ไล่เคราะห์เสนียดจังไร พนักงานยูทูบพร้อมกับเอฟซี ผู้อยู่ในอาละที่ข้าพเจ้าให้พรนี้ เจ็บเป็นไข้ป่วยกินยุกกินยาก็ขอให้พยาธินี้ถอยออก ถอยออก ถอยออก สัพพะเคราะห์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจังไร สัพพะเคราะห์ตัวนอก สัพพะเคราะห์ตัวใน สัพพะเคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์ปี เคราะห์วัน เคราะห์เดือน เคราะห์ปีขอให้เคลื่อน เคราะห์เดือนขอให้ตาย เคราะห์วันขอให้หาย เหมือนน้ำหยดไฟ ภวันตุเม รักขันตุ สุรักขันตุ เจริญพรเด้อ ทั้งเอฟซีภายในนี้ และเอาเจริญพร
สาธุ
ท่านเจ้าอาวาสว่าน่าจะเปิดขนม เปิดขนม ตอนนั้นบ่ฮู้ปานปู่แล้ว
ค่ะ
ขนาดพระครูนี่ก็ลองพระครูต่อ มหามื้อนี้ไปทางมหา ถ้าพูดว่าท่านแก่เอาแล้ว มหานี่มันแก่แล้ว ส่ำนี้ก็พอแล้ว
ค่ะ
แล้วไปเอาน้ำวัดให้
ค่ะปู่
ลุกบ่ขึ้น เออ เอา
ลุกขึ้นมาแล้วปู่
ขึ้น ขึ้นอยู่ สิตั้งหลัก
สิตั้งหลักเอาดีๆ เด้อปู่เด้อ
เออ ยังไปมา ยังบ่ทันได้คล่อง
ค่ะ
แต่ว่าใกล้สิเตะมวยได้แล้ว
เตะมวย ค่ะ พี่น้องป้องปายคะ นี่ก็เป็นเบอร์โทรปู่ดำเฮาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ ผู้ใดมีหยังก็โทรหาปู่ได้เด้อค่ะ ตอนนี้ปู่กำลังเฮ็ดกำลังสร้างศาลาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะค่ะ พี่น้องท่านใดอยากเฮ็ดบุญ อยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างก็โทรหาปู่เฮาได้เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ สำหรับตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ ปู่มั่นใจเนาะค่ะ เป็นมีคนมาฮ้องบอกเพิ่น 90 คือมาบอก 92 งวดว่าหั่นล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ 90 นะคะ ตัวเน้นหนักมันละค่ะ แล้วก็ 90 แล้วก็ 48 ว่าซั่นปู่ว่าเนาะค่ะ เขาเจ้าฮ้องบอกเนาะค่ะ แล้วบัดนี้ 53 นี่ปู่นิมิตดีฝันดี เมื่อคืนนี้ใหม่ๆ หมาดๆ เนาะค่ะ ก็เอามาฝากมาต้อนเนาะค่ะ 53 เนาะค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะ คลิปนี้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เข้ามาเบิ่งชมคลิปนี้แล้วนะคะ คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงทุกๆ ท่านนะคะ ที่ซอยกดไลค์กดแชร์ บ่ข้ามโฆษณา ก็ขอให้พี่น้องย่อๆ เฮงๆ ให้ครอบครัวรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมนะคะพี่น้องเด้อ คำว่าจนก็อย่าได้มีแก่พี่น้องป้องปายทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ให้มีแต่คำว่ารวยรวยรวยค่ะพี่น้องค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่ 7